สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ค่ะ ในคลิปสรุปหวยค่ะ แปลกตาบ่ แปลกตาบ่ค่ะท่านผู้ชม เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดงแล้วก็ อีหยังล่ะสั่งซื้อครีม <laughs> ขายแต่ครีมเนาะขายครีมดีครีมสวยครีมงามให้ท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านเนาะ ปรับสภาพใบหน้าของท่านให้นุ่มนวลกระจ่างใสไร้ริ้วรอย ขึ้นหนาเจ๊แดงเนาะ หกสิบปี กล้าพูดกล้ารับประกันได้ เพราะใช้ตัวนี้มาปีกว่าแล้วไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้ออื่นจักเทียค่ะท่านผู้ชมนะ ก็จะมี สบู่เจ๊แดงคนเดิมลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ นะชุดละพันสามร้อยบาท เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วก็ไม่สิไม่มีค่าส่งนะนี่ ไม่มีค่าส่ง ไม่เสียค่าส่ง ไม่เสียค่าแพ็คค่ากล่องเลย เอาราคาหน่อยเอากำไรหน่อยอยู่ในชุดนี่แหละค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้จับต้องสินค้าที่ดีเนาะแพงกว่านี้เขาเจ้าก็ซื้อผู้ลางคนนั่นนะ ตัวนี้บ่แพงดอกค่ะ ซื้อเลขหลายกว่านั้นเนาะ <laughs> ซื้อเลขหลายกว่านั้น อันนี้แก้ปวด อย่าให้ปวดทรมานเด้อค่ะ ปวดกระดูกปวดเก้าปวดเส้นปวดเอ็นปวดเส้นปวดเอ็นบ่หายค่ะ ปวดเกาและปวดกระดูกเท่านั้นเนาะค่ะเนาะลดบวมของเกาได้ผลดีมากๆ คนที่บ่เป็นก็กินได้ค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางไม่ได้เสียค่า ส่งเหมือนกันค่ะ เห็นใจท่านผู้ป่วยเนาะเอากำไรหน่อยเนาะค่ะเนาะ พออยู่ได้เศรษฐกิจทุกวันนี้ แล้วก็กาแฟ กาแฟค่ะ กาแฟเจ๊แดงก็ว่ามันแพงแพง แต่ซื้อกินก็กินแต่ว่ามันได้สุขภาพมันดีนะคะ ได้สุขภาพแล้วก็ดีด้วย สุขภาพดี รับรองรับประกันเลย มันตีอย่างเดียวแต่ว่ามันแพงแน่เท่านั้นเนาะสองร้อยเก้าสิบบาทสองสองส่งฟรีถ้าสี่ห่อนะ เจ๊แดงขายขาดทุนไปเลย ขาดทุนไปเลย สองร้อยห้าสิบบาทถ้าสั่งสี่ห่อเนาะให้ท่านผู้ชมกินให้ติดต่อกันเลยจะได้รู้ว่ามันดีขนาดไหนเนาะค่ะ สดชื่นมีพลังมีพลังอ่า <laughs> มีพลังค่ะท่านผู้ชมเข้าใจกันเนาะว่ามีพลังเป็นยังไง ไม่คลิปสรุปหวยเอ้าเจ๊แดงลืมบอกว่า ผู้ใดสิเข้ากลุ่มเจ๊แดงปักลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเลยค่ะเข้ากลุ่มไลน์เจ๊แดงกดเข้าไปในใต้คลิปมันจะมี มันจะมีทาง YouTube แค่นั้นนะคะถ้าทางเพจต่างๆนี่มันเป็นปลอมท่านผู้ชมแคปมาให้เจ๊แดงเบิ่งโอ้ยปลอมค่ะปลอมทั้งทางทั้งเฟซเนาะ ถ้าทาง YouTube เนี่ยถ้าท่านอยากเข้ากลุ่มเจ๊แดงเจ๊แดงจริงๆเนี่ย อยู่ในกลุ่มของเจ๊แดงจริงๆนะตัวจริงเสียงจริงนะก็คืออยู่ใต้ YouTube เท่านั้นนะ ลิงก์อยู่ใต้ YouTube กดเข้าไปจะเป็นไลน์กลุ่มเจ๊แดงเลยค่ะเนาะ เข้าได้จ้ะตอนนี้คนเข้าหลายเลยเด้ค่ะ เข้าหลายคนแล้วเนาะค่ะ บ้านนี้เพิ่งปล่อยลงไป เพิ่งปล่อยลงไปคนก็มีเข้าสองร้อยกว่าคนแล้วเด้ค่ะ เนาะห้าร้อยคนมันจะเต็มก่อนนะคะรีบเร่งเร็วไวเนาะ กลุ่มมันจะเต็มก่อนเนาะค่ะเนาะ โอเคไปเบิ่งสรุปหวยนำกันบัดนี้แปลกตาบ่แปลกตาตรงใด แปลกตาเจ๊แดงบ่ได้ใส่แว่น <laughs> ถอดแว่นแล้วจะบ่งามเท่าใส่แว่นเด้ค่ะเนาะ ใส่แว่นงามกว่าเจ๊แดงว่ามันมันเหลี่ยมอ่ะมันเหลี่ยม มันเป็นสีเขียวสีอันนั้นท่านผู้ชมสิเบิ่งเคียงตาเจ๊แดงก็เลยถอดเบิ่งเนาะค่ะเอาไปเบิ่งสรุปหวยนำกัน เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะเนาะค่ะ คนแรกเนาะค่ะอย่าลืมว่าอาจารย์ดีนะคะอาจารย์ดีจับตามอง ที่นี่เป็นที่แรกที่นี่ที่เดียวแล้วก็ครั้งแรกนะคะที่เจ๊แดงออกคลิปให้จับตามองดีๆค่ะ จับตามองอาจารย์นี่ไว้ดีๆเพราะ ให้เจ๊แดงเคยถูกมาสี่หางวดละสถิติเนาะเลขก็บ่หลายตัวตัวเด่นๆก็คือเจ็ดสาม ศูนย์สามศูนย์เจ็ดก็ทิ้งบ่ได้ค่ะเนาะตรงๆเลยนะถ้าออกนะวิตามีกลับอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นให้เก้าหนึ่งมันออกหนึ่งเก้าเพิ่นให้ศูนย์เก้าออกศูนย์เก้า เนาะ ตรงๆเลยค่ะ ก็จะมีกลับบ้างเล็กน้อยเนาะเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามสามเจ็ดสาม หนึ่งสามศูนย์สาม นี่ค่ะเป็นได้บนล่างเด้อค่ะเป็นได้ทั้งบนล่างให้วิ่งเจ็ดกับสามงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้วิ่งสามกับศูนย์เข้าศูนย์งวดตรงนู้นก็วิ่งเข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชมนะ งวดนี้จะมาตัวไหน แต่ว่า มันเป็นบนล่างค่ะ มันก็เลยอาจจะหลายตัวเนาะ ที่ตรงๆก็คือศูนย์เจ็ดศูนย์สามล่ะค่ะเจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เจ็ดสาม นะคะที่เพิ่นเอาหนึ่งสามตัวล็อกนั้นมันมีหนึ่งสาม เก้าเจ็ดบ่จับเนาะค่ะเก้าเจ็ดบ่ได้จับ เอาพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ เนาะใครชอบก็จัดเลยเจ๊แดงจัดแล้วค่ะ หวยแม่สารคามเนาะค่ะเนาะ หวยตั้งหลักเพิ่น เก้าแปดศูนย์ ตัวจับคู่กับเจ็ดแปดเก้าเพิ่นจับคู่ให้ที่แปดเก้าเก้าเจ็ด อ่าเก้าศูนย์เจ๊แดงจับเองเจ็ดศูนย์เนาะ อ่า เก้าศูนย์แล้วก็เก้าเก้าอีกตัวหนึ่งเนาะมันเก้ามันมีมาทั้งสองที่เนาะ บนนี่คือบนข้างล่างเพิ่นก็คือ ไอ้สี่ตัวน่ะศูนย์สองห้าเจ็ด นี่ตรงนี้ออกอยู่ศูนย์หกเนาะค่ะมันก็ห้าศูนย์ห้าสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองไม่ จัดไปแล้วเจ๊แดงเจ็ดศูนย์เจ็ดสองนี่ ตรงกับเลขปอเปียพอดีบอกศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ๊แดงก็ว่ามันจะต้องเป็นเจ็ดศูนย์หรือเจ็ด สองแน่นอนเนาะค่ะเนาะอ้าว แคปหน้าจอค่ะรวยๆไปด้วยกันค่ะเฮงๆรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกัน เซียนหนองคายค่ะ เพิ่นก็ให้มาตลอดให้มาหลายหลายงวดแล้วบ่เคยจับคู่ถูกค่ะ ก็พูดตามเนื้อผ้าเนาะค่ะเนาะแต่วิ่งเพิ่นเข้าค่ะ วิ่งเพิ่นเข้า แทบทุกงวดอยู่เด้ เข้าตัวเดียวที่วิ่งน่ะที่มันผ่านมาแต่งวดนี้ น่าจะเข้าบ่ค่ะท่านผู้ชมเป็นได้ทั้งบนล่างสามห้าศูนย์ สองสี่ศูนย์เนาะ ก็จับคู่ที่สี่ศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์ สองสี่สองห้าสองสามนะคะ อ่าขอให้รวยๆค่ะ ต่อมาก็คือของของคุณกัลยาสูตรแรกเนาะค่ะคลิปแรกที่เพิ่นให้เนาะ เจ็ดแปดเก้านะคะ เพิ่นจับคู่ให้อยู่ที่ เจ็ดสามแปดสามเก้าสามนะคะ แปดเจ็ดสามแปดแปดสามแปดเก้าสาม เก้าเจ็ดสามเก้าแปดสามเก้าเจ็ดสาม เด่นล่างค่ะหนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะคะ เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นเบิ่งชอบตัวใดก็จัดเนาะค่ะเนาะ มันก็ตรงกับหวยเราเราก็ซื้อ <laughs> ถ้าบ่ตรงบ่มักบ่ซื้อ โอเค บ่ซื้อออกซ้ำเนาะค่ะ สายทหารมาหา มีก๊อกแรกคือบ่มาอีกเหรอ เจ๊แดงก็คือบ่มาอีก รอรอครั้งที่สองที่สามหรือรอท่านอื่นนี่บ่ทันเห็นเนาะ มีแต่เจ๊แดงลงคนเดียว รอบเดียวเนาะค่ะเนาะ รอบสองรอบสามบ่เห็นมา รอดูกับเจ้าอื่นด้วยนะคะ วิ่งห้าสายทหารค่ะ นี่พระเอกของช่องหัวสูตรหวยลอก นี่ค่ะหวยลอกกำลังโด่งดังกำลังฮือฮาเลย น่าจับตามองนะคะ จับตามองไว้ได้เลยเลือกซื้อได้เลย แต่เจ้าของเขาเจ้าซื้อเบิดสุโตซื้อหลายแล้วนะ เขาเจ้าถูกทุกงวดเขาเจ้าก็ซื้อหลาย ได้หลายแสนค่ะบอกว่าเขาได้หลายแสนเขาเจ้าว่าถูกทุกงวดบ่รวยเลยบ่ มันหลายตัวด้วยเขาก็กลับตัวด้วย ไว้ได้กำไรงวดละหลายแสนค่ะ บ่ต้องทำมาหากินเขาเจ้าก็รวยอีหลีนั่นแหละ เนาะ สามสี่สามห้าสามเจ็ดสามหกสามเก้าหกสามหกสี่หกห้าหกเก้าสี่ศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วไปค่ะท่านผู้ชม คนที่เขามารุ่นคนที่บ่เบิ่งคลิปมารอเบิ่งสรุปหวยเนี่ย ตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะถูกมาสถิติถูกมาติดต่อกันมาแล้วเจ็ดงวดนะที่ผ่านมามันก็หลุดไปสองงวด แต่จากนั้นมันก็เข้าเข้าตลอด ซื้อไว้ตรงนี้ว่าเสียหายเนาะค่ะงวดศูนย์เก้าก็ออกตรงงวดศูนย์เจ็ดศูนย์หกก็ออกตรงงวดห้าแปดกับหนึ่งเก้าน่ะออกทั้งถูกทั้งบนทั้งล่างค่ะ เนาะเพิ่นก็ได้กำไรหลายในเที่ยวนั่นล่ะ นี่แม่สว่างนี่ อ่า <laughs> ถูกปันปอบถูกมาสิบสองงวดแล้วค่ะ ว่าเลขมันหลายตัวกับกลับก็เป็นเลขกลับซื่อๆเด้อค่ะนี่เด้อ นี่ แปดเก้าเก้าแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดห้าสี่สี่ห้า สองห้าห้าสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองสามสามสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งอ้าวน่าจับตามองไปซื้อตะเลขดังน้ำเพิ่นบ่ ในขณะนี้มันก็ดังอยู่ที่แปดหนึ่งเด้อ แปดหนึ่งกำลังดัง นะคะ แคปหน้าจอค่ะแล้วก็ดู มันตรงกับตัวเราซื้อหรือเปล่า ตรงอยู่ <laughs> เจ็ดสอง แปดหนึ่ง นอกนั้นมันบ่งามตัวบ่งามแล้วเพิ่นถือกอ่ะ สิบสิบเพิ่นก็ถือกศูนย์หนึ่งเพิ่นก็ถือกงวดนั้นสิบสองเพิ่นก็ถูกค่ะ นะเพิ่นซื้อแปลกๆหมู่น่ะ วันนี้ถ้าจะมาก็เจ๊แดงว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด ที่ขีดเส้นใต้ไว้ <laughs> คิดว่าน่าจะมาได้ค่ะ เจ๊แดงขีดเส้นใต้นะ นะ ไม่ใช่อะไรมันน่าจะมามันเลขสวยอยู่ค่ะเนาะ เซียนยิงย่งพระเอกของช่องคือกันค่ะถูกได้ถูกดีเลขวิ่งเพิ่นน่ะ <coughs> หนึ่งเพิ่นวิ่งหนึ่งวันนี้ค่ะวิ่งหนึ่งบนรับประกันมา แน่นอน เนาะ มีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า อ่าหนึ่งแปดก็น่าจับตามอง แต่ว่าบ่มีในหวยล็อก เจ็ดค่ะเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าเก้าห้าเก้าห้าคือเลขฝันนี่สิค่ะ โอ้ยไม่ใช่เลขลูกสาวเพิ่นบอก เพิ่นให้เน้นที่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ค่ะ แหมซื้อไว้แล้วค่ะซื้อไว้แล้ว รวยๆเฮงๆนำกัน เซียนเลขวิ่งเข้านะคะ เอาวิ่งหนึ่งบนค่ะ วิ่งเจ็ดล่าง อ่า ปู่จอมปลวกเพิ่นก็ให้ตัวเดียว เพิ่นเคยถูกค่ะสามตัวแล้วก็สองตัว หลายงวดแล้วไม่ได้ไปเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็ถูกสามตัวตรงเก้าหนึ่งห้าหรืออิหยังหนึ่งห้าเก้าบ่ งวดแปดสามงวดถูกหลายๆก็ถืกนำเพิ่นแล้วมันตรงกันเนาะก็ถูกเพราะฉะนั้นถูกตรงๆงวดนี้สองศูนย์ล่างพันนะพันนะ สองห้าเจ็ดนะคะขอให้มาเถอะเนาะ วิ่งห้าบนอ้าววิ่งห้าบน ใส่ใจพิจารณาค่ะพิจารณา สวยๆค่ะ พ่อพรบ้านดุงนะคะเนาะ หวยคนละฟังเพิ่นหนึ่งสามเจ็ดแปดศูนย์สองสี่ห้าหกเก้า เพิ่นก็เลยคุยกันคันบ่เบิ่งคลิปก็สิบ่ฮู้เนาะค่ะเอาเพิ่นก็ วิ่งหนึ่งกับแปดเด่นแปดค่ะ เจ็ดแปดสามหนึ่งแปดสามนะคะ เด่นที่แปดสามร่องหนึ่งนะนี่มาลองหนึ่ง ขอให้ออกเนาะค่ะเนาะ คนจะได้ฮือฮากันอยู่ แปดหนึ่ง หวยคนละฟังเพิ่นหนึ่งสามเจ็ด แต่ว่าเจ๊แดงคุยกับเพิ่นแล้วทำไมต้องจับเจ็ดแปดสามคือมันมาแรงมันถึงมาคนละฝั่งมันก็มาแรงนี่ อันช่วงนี้กำลังอ่อนๆนี่สี่กันอ่อนมากห้าอ่อนมากเพิ่นว่า เนาะ มันอ่อนพวกนี้เป็นตัวเด่นหน้ามาจับใส่กันได้แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม แปดสามเนาะค่ะได้ได้ได้เนาะเข้าทางเจ๊แดงเลยอ่า ให้เข้าทางเจ๊แดงมักเลยอ้าวข้างล่างก็แปดหนึ่งค่ะ หวยคนละฝั่งล่างยิ่งมีความแม่นยำค่ะท่านผู้ชมเอาถ้าศูนย์ก็ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สามศูนย์สองศูนย์หนึ่ง อ้าวมันเข้ากันกับไข่ศูนย์หนึ่งของแม่ของแม่สว่างเนาะ ศูนย์เจ็ดแน่สวยมากเลย วิ่งแปดข้างล่างเอาเป็นไห้ที่วิ่งแปดถ้าแปดมาก็แปดหนึ่งละค่ะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้า ผู้ใดบอกเจ๊แดงมาให้แปดเจ็ดเด้อว่าซั่นเด้มันคือบ่มักแท้ค่ะ แม่โอแม่นั่น แม่สาวแม่แม่ แม่อิหยังกันล่ะ แม่สารคามเพิ่นเน้นมาว่าจะลืมแปดเจ็ดเด้อเจ๊แดงเพิ่นว่า เอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม มาที่หวยกลุ่มคุณกัลยานี่คือหวยกลุ่มเพิ่นคลิปที่สองเพิ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นจับคู่ เพิ่นจับสูตรให้หวยกลุ่มนะคะนี่คือหวยกลุ่มเนาะเพิ่นคัดแยกออกมาซื่อๆเนาะสองสามเจ็ดเก้าหกค่ะคือบ่มีแปดหรอนะ หวยเพิ่นเคยถูกสามตัวด้วยค่ะห้าตัวนี้เคยถูกถูกสามตัวเจ๊แดงแถมแปดใจให้ เพราะว่าเพิ่น มาแปดสามอยู่นี่นะแปดสามแปดสองอยู่นี่นะ ก็เลยใส่แปดให้ค่ะ นะ เด่นก็คือสองกับสาม ถ้ามีตัวไหนเอามาใส่เลยค่ะ นะ เจ็ดสองบ่หรือเจ็ดสาม เนี่ยประมาณนี้ละเก้าสองเก้าสามบ่ หกสองหกสามบ่สามสองสามสามบ่ สองสองสามสองสามอ้าว สรุปก็คือได้ เก้าหกสองเก้าหกสาม เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามโอ้เพิ่นจับออกมาให้จากกลุ่มนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่เอาแปดเจ๊แดงเอาแปดมาใส่เพราะว่าเพิ่นจับเก้าแปดสองเก้าแปดสามเจ็ดศูนย์สาม เจ็ด หกศูนย์สามไม่ใส่ละศูนย์ไม่มี ศูนย์ไม่มีแปดไม่มี แต่มันเป็นตัวรองมันก็อาจจะมาได้เนาะค่ะเนาะ นะถ้ามาศูนย์ก็ขึ้นนี่แหละต้องเป็นศูนย์สาม อ่า สับสน ข้างล่างค่ะหนึ่งกับสองค่ะหนึ่งกับสองมาหลายเจ้าแล้วเด้อค่ะเด้อ หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหาสองหกสองเจ็ดค่ะ นะ หวยคนละกลุ่มไปจับคู่เอาเลยค่ะ คนจับคู่บ่ชอบก็ไปหาคู่เอาเองเนาะเนาะเอ้ยหวยหวยกลุ่มมันหวยคนละกลุ่ม หวยกลุ่มค่ะ อันนี้เซียนไชยาค่ะเซียนไชยา ดับบนหนึ่งกับสี่อ้าว ดับของเซียนนั่น ยิงย่งไปแล้วอ๋อใครจะอยู่ใครจะไป ระหว่างเซียนดับกับเซียนเด่นเนาะค่ะเซียนยิงย่งเด่นหนึ่งเซียนไชยาดับหนึ่งเอา ล่องเบิงล่องเบิง ดับล่างห้ากับสามหอย เก้าสามพหัส เสร็จแล้ววันนี้ ว่าได้กินอ่าแต่ว่ามา เก้าสามข้างบนค่ะ เจ็ดเก้าสามแล้วก็เก้าสามศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสาม แปดสามตัวรองเนาะค่ะ ข้างล่างศูนย์แปดหนึ่งแปดตัวเดียวค่ะเอ้าเซียนชัยยา เนาะค่ะ ของเซียนชัยยาเลขดับเด้อค่ะหาสามข้างล่างหนึ่งกับ สี่ข้างบนนะคะนะ มาที่หวยช่างอ่าหวยช่างกับเคียงคู่กันมากกับหวยล็อก ถูกมานำกันเนาะหวดศูนย์หกนะนะ จับคู่อันนี้คือมันตรงกันกับหวยล็อกด้วยค่ะที่เจ๊แดงขีดเส้นใต้ไม่ให้ห้าเจ็ดเจ็ดห้ามันก็คือสิหลายตัวเนี่ยถ้าเฮากลับนะถ้าเฮาบ่กลับมันก็มีแค่บางครั้งก็แปดตัวบางครั้งก็เก้าตัวเนาะ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าหกสี่สี่หกหกห้าห้าหกเก้าแปดแปดเก้าหกแปดแปดหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่สี่เก้า <laughs> ก็จะว่าเจ๊แดงเขียนผิด เก้าสี่สี่หกก็จะเนี่ย <laughs> เป็นสี่เก้าห้าเก้าเก้าห้าโอ้ยขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ๊แดงก็เขียนผิด คนทักมาหลายคนมันเป็นเก้าหกเจ๊แดงก็บ่ได้กลับมาเบิ่งอีกว่ามีเวลาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เออ เก้าสี่ เก้าสี่ สี่เก้าไม่ไปเขียนสี่หกอืม เนาะตัวดีว่าตัวมันสิออกนะ หรือตัวมันสิบ่ออกนะ เก้าสี่สี่เก้าเอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเท่านั้นนะคะ ถ้ามันบังเอิญถูกมันก็ถูกค่ะเนาะ แล้วแต่ดวงไผดวงมันแหละงวดนี้เจ๊แดงบ่มันดอก เพราะงวดที่แล้วไม่มีอาจารย์ไหนถูกเลยมีแต่หวยล็อกกับหวยช่างเนาะที่ถูกเนาะกับหวยแม่ สารคามเท่านั้นเนาะ ท่านผู้ชมสิเบิ่งอันนี้บ่สูตรเต็ม สูตรเต็มของเซียนไชยานะ เจ๊แดงบ่ได้ลงคลิปดอกนะมันหลายตัวโพด แต่ว่าสิให้นี่ให้เบิ่งเขียนไว้แล้วบ่ลง สูตรเต็มค่ะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม แปด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า แปดไม่ต้องกลับค่ะ เนาะเซียนไชยาว่าไม่ต้องกลับ อืม เก้าสามสามเก้าก็ เจ็ดสามบ่มีเนาะค่ะเจ็ดสามเจ๊แดงไปอยู่ไสเนาะข้างล่างก็บ่มีเจ็ดสามตาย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  เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์มีอยู่เนาะค่ะเนาะ มีความหวังที่เจ็ดศูนย์เอา ข้างล่างก็หนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดตัวเด่นให้เพิ่นให้เด่นให้ค่ะ นะ ศูนย์แปดกับหนึ่งแปดนี่ ถ้ามาศูนย์จะต้องมาศูนย์แปดเพิ่นว่า อ้าว หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดหกเจ็ดแปดนะคะเจ็ดเก้าเนาะ เจ็ดเก้ากันนิดหน่อยเออศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็กลับเนาะตัวนี้ หนึ่งแปดไม่กลับไม่มีกลับศูนย์แปดไม่มีกลับ อืมซื้อตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งสูตรเต็มเพิ่นค่ะ แคปหน้าจอเบิ่งเบิ่งมันสิถูกบ่ เต็มบ่เด่นก็ได้ที่ที่เด่นเพิ่นก็คือเจ็ดเก้าสามหกเก้าสามแล้วก็ อีหยังศูนย์เจ็ดสามเพิ่นคือซื้อในนี่ ในนี่บ่มีโอ้โอ้นี่นี่นี่เจ็ดสามเจ๊แดงก็เบิ่งผิดโอ้ยขอให้ออกศูนย์เจ็ดสามค่ะท่านผู้ชมนะ นะลุ้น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  เอา มาที่หวยพ่อใหญ่เที่ยงค่ะบ่ได้ลงคลิปให้ค่ะ บนเจ็ดกับแปดนะคะสองแปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เนี่ยเพิ่นบอกให้ลงคลิป เจ๊แดงบ่ได้ลงขอโทษขออภัยด้วยมาดูในสรุปก็ได้เนาะค่ะเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เบิ่งแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าดีเด้ เข้าดีเด้ค่ะ วิ่งเจ็ดกับแปดบนล่างวิ่งห้าห้าเก้าตัวเดียวปันนะ โอ้ยแม่นบ่เนาะแม่นบ่ เขาเจ้าคือเล่นแปดหนึ่งกันหลายแท้บัดนี้ โอ้ยล่างเพิ่นบ่ค่อยถูกดอกส่วนมากเพิ่นสิถูกแต่บนกันท่านผู้ชมเนาะแปดสองเจ็ดด้วยนะคะนี่นะ สวยๆเลยขอให้มาสองเจ็ดเจ็ดสองค่ะ มาอันดับสุดท้ายค่ะ วัดสำนักไอ้ปฏิบัติธรรมโนนสางไผ่เนาะ ปู่คำพันธ์น่ะ เจ็ดเก้าสองแปดหนึ่งกับเก้าเจ็ดเก้าสองแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง เอาพอแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านพระอาจารย์ต่างๆนะพหัสไปเอาแล้วติดตามในช่องพหัสเนาะบ่ว่าปูห้าแปดปูสี่ห้าปูห้าเจ็ดแปดปูสี่ศูนย์ให้พหัสเป็นคนสรุปเนาะค่ะเนาะไปติดตามได้ในทางตรงนั้นเลยเนาะค่ะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านี้นะคะ ให้ถูกสามตัวตรงเลย ให้รวยๆมีกินมีใช้มีอดไม่อยากขอคุณพระรัตนตรัยอำนวยพรชัยให้อยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงหาเงินรวยๆสุขๆหมานๆทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ